บรรยากาศก็ดีนะ
สวัสดีครับมาเจอช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับตอนนี้เราพาทุกคนมาที่คาเฟ่นครปฐมครับ NIAGARA นะครับว่าคาเฟ่นี้มีอะไรบ้างครับแต่เบื้องต้นเนี่ยก็คือเป็นร้านอาหารและร้านเครื่องดื่มนะเดี๋ยวติดตามชมครับว่าเราจะพาไปชิมอะไรกันบ้างครับตามมาอ้าว เหมือนเจอคนรู้จัก
เหมือนรู้จักกันเลยนะ
Wow.
และตอนนี้เราจะเก็บบรรยากาศโดยรอบครับของที่คาเฟ่นะที่เป็นคาเฟ่เครื่องบินครับน้ำตก NIAGARA นะครับก็บรรยากาศค่อนข้างดีนะโอเคเดี๋ยวเก็บบรรยากาศทุกคนดู เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์ข้างบนของคาเฟ่เครื่องบินที่นครปฐมว่าเป็นไงตามมา ตกแต่งแบบแนวแบบค่อนข้างร็อกนะ NIAGARA นะเราดูชื่อมาตั้งนาน เป็นยังไงตามมาดูเขาบอกว่าห้ามเอาอาหารข้างล่างขึ้นมากินนะมันคนละเจ้าของเลยอยากลงมา เดี๋ยวเราสั่ง ออเดอร์ก่อนว่าเราจะกินอะไรบ้าง ใจเย็นนะ ตอนนี้เราเจอคนรู้จักเลยนะเนี่ยอ้าวมาเจอกันได้ไงเนี่ย
อ๋อพอดีว่ามาทำธุระครับก็เลยมาท่องเที่ยวแถวนี้
อ๋อโอเคโอเค
นะฮะ
<laughs> รู้สึกเราเจอคนรู้จักเยอะมากวันนี้ เนี่ยครับก็คือพอดังปุ๊บก็ไปรับนะตามมา ตอนนี้ครับเรากำลังจะลองชิมเครื่องดื่มดูนะเราสั่งมา2แบบเดี๋ยวลองชิมดู รสชาติถือว่าโอเคนะใช้ได้ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศส่วนอื่นให้ดูกันต่อครับ และตอนนี้เรามาที่ท้ายตัวเครื่องบินแล้วนะครับ บรรยากาศของคาเฟ่ใน NIAGARA นี่ค่อนข้างดีมากนะ โชคดีที่เรามาเนี่ยเวลาประมาณบ่าย 2แดดไม่ค่อยมีนะนี่บรรยากาศ อีกจุดหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่คือการต้องไปยืนถ่ายรูปตรงปีกตรงนี้นะ ซึ่งเราไม่ได้ไป อันนี้คือบรรยากาศโดยรอบเลยเนี่ย ที่จอดรถก็เพียงพอด้วย ตอนนี้เราเจอคนรู้จักครับ
อะไรวะ
คาเฟ่เครื่องบินเป็นไงบ้างครับนะ
บรรยากาศก็ดีนะลองมาดูกันนะครับว่ามัน สภาพทั่วไปกว้างๆมันก็ดู สะดวกและสบายดี
ตอนนี้เราเจอคนรู้จัก อ้าวเราเจอคนรู้จักเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง โอ้โห ที่นี่บรรยากาศรสชาติเป็นไงบ้างอร่อยไหม อร่อยไหม บอกกล้องหน่อย
ตักเข้าปากดีๆดินี่ นี่ตักเข้าปากด้วย
อ่ะไหนลองกินให้ดูดิอร่อยขนาดไหน
เดี๋ยวได้ตัก กินนี่
ตัวกล้อง โอ้คิวเยอะมากนะ เพื่อนๆครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ ให้กับช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดไปครับ